โอเคชุดน่าจะครบแล้วล่ะครับชุดครบ ถ้าเราฆ่าแล้วไม่เก็บของไปด้วยเนี่ยมัน ของมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะผมลองแล้ว เซ็งเลยนะครับพอมามารวมกันในตอนสุดท้ายอ่ะ ไม่ได้เยอะเว้ย ได้เยอะไม่เยอะเหรอบัตรเอาผมเทียบเป็นบัตรสีฟ้าแล้วกัน ผมเคยได้สัก สิบสามสิบสี่อะไรพวกนี้อ่ะสิบสี่อะไรสิบห้าอะไรพวกนี้อ่ะอืม รอสักหน่อยแล้วก็ถอยออกมาโอเค โอ้โหใส่รัวๆเลย ต้องรีบเก็บแล้วต้องรีบเก็บ เออตัวนี้เป็น sniper น่าจะดีเออแบบนี้เป็น sniper แต่โคตรอันตรายนะเนี่ย ถ้าพลาดก็อาจจะถึงตายได้เลยนะเนี่ย โอ้ยระเบิดมันมันอยู่อีกฟากนึงนู่น เยี่ยมจริงๆ ต้องเข้าไปหาจุดกึ่งกลางของระเบิด โอ้ย ถ้าระเบิดลงแล้วเนี่ยแล้วก็ตามด้วยค้อนมันก็น่าจะตายเหมือนกันนะ ไหนลองดูสิ เหมือนว่าโดนแค่ตัวนั้นน่ะ เซ็ง โอเค นี่ไงครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันมาเกินไปครับ มันมา สามสี่ตัวเลยตัวเพิ่มเลือดอะมันไม่น่าได้แล้วแบบนั้น เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ย ถ้ามันมาสามตัวเนี่ย มันก็จะช้าลงไปอีก เฮ้ย มาแล้วบัตรสีฟ้า น้ำตาแทบไหล ภูมิใจจังเลย สิบห้าโอ้ รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย ตัวถือโล่มันเยอะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนสักหน่อยนะครับ ทีแรกก็หย่อนลูกระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนี่แหละครับ แต่ว่าในช่วงท้ายไปผมจะเปลี่ยนแล้วเป็น เครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ มันจะได้โดนตัวข้างหลังด้วย ลุย <laughs> ไปแล้ว จับจังหวะให้ได้ นั่นแหละ เป็นจังหวะที่ยากมากนะครับ จังหวะแบบนี้ แต่ว่าต้องลองเว้ย ปืนเจาะเกราะหมดเลย เนี่ยมันจะได้โดนตัวข้างหลังด้วยไงครับ ก็จะง่ายขึ้น โอ้นี่แบบธรรมดา ธรรมดา แต่ก็ยังรู้สึกว่าห่างจากตัวถือโล่อยู่นะ คือไม่ได้เข้าไปชนกันขนาดนั้น วิ่งออกห่างๆ ออกห่างๆ ไม่โดนหมด จำได้ว่ามันเหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ที่มันไม่โดนกับเพื่อน โอเคชาร์จแล้ว skill วิ่งเร็วชาร์จแล้วครับ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ รู้สึกว่าได้ใช้บ่อยแฮะ จับจังหวะ มันมันเก็บมันเก็บของยากเพราะนี่แหละเนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้าเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้ <laughs> ไม่ไหวเว้ยในช่วงท้ายนะมันเก็บไม่ทันจริงเว้ย นี่ก็คือสองตาก็คือชาร์จเลยสินะ ใจเย็นตัวนั้นมันถือโล่อยู่โอ้เสียทิ้ง รู้สึกว่าไม่โดนตัวถือโล่สักตัวเลย <laughs> แย่แล้ว ทำไมมันแย่อย่างนี้เนี่ย เออโดนโดนอยู่ตัวหนึ่ง ใช่โดนตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่ง ไม่โดนเว้ยเฟล มา โอเคไม่ไหวแล้วชุดพังหมดเลย ต้องขอออกไปเอาชุดสักหน่อย โอเคสีฟ้าไปแล้วสอง เออถ้าทำอย่างนี้ก็ค่อนข้างดีแฮะ หรือว่ายังไงเอ่ย เครื่องยิงลูกระเบิดอันใหญ่เนี่ยจำได้ว่ามันจะประมาณสิบหกลูกนี่แหละครับ โอ้ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ทีแรกผมก็คิดว่าระเบิดตุ้มตามตุ้มตามแล้วมันก็จะจบแบบแป๊บเดียวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งไม่เบาแฮะ ถ้าเจาะกรอบหมดก็คือค้อนนี่แหละใส่เลย เป็นจังหวะที่เล็งยากเอามากๆเลย เอ้ยเหลืออีกขีดอีกนิดเดียว เอ้ย มันไม่กล้าให้เล่นด้วยเลยฮะ โอ้ยตายสิ เกือบไปแล้ว <laughs> ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลย ก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าอะนะ เพราะว่าเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ย พังแล้ว <laughs> ไม่เหลือเลย ก็อย่างน้อยก็เหลือลูกระเบิดนะครับ ถ้าไม่มีลูกระเบิดก็ตัวนี้ได้นะ อันนี้ก็มีทางแก้เยอะครับ ถ้าไม่มีลูกระเบิดก็กดหยุดชั่วคราวแล้วก็ออกไปเลย ยังไม่ถึงเวฟเก้าเก้าเลย อ่ะ ให้ถึงเก้าเก้าเลยแล้วกัน รู้สึกว่าเก้าเก้าเนี่ยมันจัดให้แบบเน้นๆเลย ที่แรกผมคิดว่าเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมันจะเป็นสิบหกหรือเปล่านะหรือว่ามัน drop ลงแล้วเออก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไปสังเกตเลยนะต้องไปลองกดยิงดูแล้วล่ะว่ามันจะกี่นัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกนัดโอเคอันนี้ผมยิงให้ดูเลยนะครับ โอเค สิบ ประมาณสักสิบสี่ได้เพราะว่าตัวนี้ก็ ปาลงไปสักสองอันแล้วอ่ะ ไม่ได้แย่ <laughs> โอเคก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับก็อยากจะมาสุ่มอะไรให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้สุ่มไปแล้วก็จะมีพิมพ์เขียวสีฟ้านี่นะครับเหมือนกันกับบัตรเลย แล้วก็จะมีปืนสักสองกระบอกแล้วก็ชุดทหาร นี่คือหลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัวแรกครับ ก็ยา ยามันน่าจะมียาแล้วก็ข้าวของพวกนี้เล็กๆน้อยๆให้โคตรเล็กๆน้อยๆเลย ระดับสองครับ ถ้าเปิดไปบางทีก็เจอเลื่อยเนี่ยอันนึงแล้วก็อาจจะมีปืนเนี่ยอันนึงก็โอเคอยู่นะ ต่อไปครับสีม่วงสีม่วง <laughs> โอเค มันก็เหมือนกับบัตรมันเลยแบบไม่มีผิดเลยอะ แบบถ้าสีขาวก็ไม่มีเลย สีขาวมีไหม ไม่มี แล้วก็จะได้ปืนมา